สวัสดีครับอาทิตย์รีไซเคิลนะครับ นี่ก็เอาเหล็กออกหน่อยนะฮะ ช่วงนี้เหล็กลงต่อเนื่องเลยนะครับใครจะซื้อเหล็กขายเหล็กก็ ระวังกันด้วยนะฮะ ตอนนี้พี่ใหญ่กับพี่รองช่วยกันเอาเหล็กขึ้นนะครับ บรรยากาศดี หน้าหนาวแต่ไม่หนาว อืม ใครสนใจเอาเหล็กมาขายที่อาทิตย์รีไซเคิลได้นะครับ ราคาดีแน่นอน ขอบคุณมากครับ ใครอยากดูโอ้โห ทุบ ทุบแต่ละทีแทบสะเทือน แมคโครสองร้อยนะครับ แล้วก็ขยุ่ม สองร้อยเช่นกัน โอ้ คนหนึ่งขยุ่มคนหนึ่งทุบคนหนึ่งดูด ไม่งั้น น้ำหนักไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ทุบไปด้วยไม่ดูดไปด้วยแบบนี้น้ำหนักมันจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าเวลาขยุ่มขึ้นไปอาจจะเป็นก้อนนะ เวลาดูดขึ้นไปบางอันก็ดูดไม่ขึ้นนะ ต้องขยุ่มด้วยแต่ดูดด้วย ขยุ่มก็จะเร็วเร็วเร็วกว่าดูดนะครับแต่ว่าดูดก็จะได้พวกชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ขยุ่มบางทีก็จะได้พวกเหล็กที่มันแบบเออเป็นเป็นเป็นม้วนเป็นอะไรหน่อย อืม ประมาณนี้นะ คนหนึ่งคีบลงคนหนึ่ง ดูดลงอ่ากว่าจะได้แต่ละคันก็ใช้น้ำมันสองคันนะครับก็ไม่ง่ายนะ มาขายก็ต้อง ดูดลงเวลาเอาขึ้นก็ต้องดูดขึ้น ไม่มีอะไรง่ายนะครับ อืม